สวัสดีครับเพื่อนๆชาว STARSEED Asnia Trigger ทุกคนครับ ก็กลับมากับผมเอสุคาครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนของทีมบอสโลกนะ ก็เป็นตัวเจ้า Epherius นะครับเหมือนเดิมเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำตัวละครอื่นๆ เพิ่มเติมให้ที่เป็นตัวละครทางเลือกในช่วง End Game นะครับในการใช้งานทำแต้มบอสแต่ผมก็ต้องออกตัวก่อนว่า ID ผมเองเนี่ยยังเล่นไม่ค่อยไหวนะ เพราะว่ามันทำให้ทีมของเราเนี่ยบางลงเยอะมากๆครับ แล้วตัวละครของเราเนี่ยอาจจะยังแข็งแกร่งไม่พอนะ จึงไม่สามารถยืนสู้กับบอสได้โดยตรงครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับ อย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure เนี่ยหรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือ หรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ ราคาเริ่มต้นนะครับจะเริ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำนะครับอยากจะเพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ตัวของ GVIP ดูก่อนนะ จะมีราคาแพงกว่าตัวของปกติเนี่ยนิดนึงครับคือวันละ 2 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าจะได้รับความเสถียรแล้วก็สเปคที่ดีกว่านะ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UgPhone นะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้เลยนะ และหากเพื่อนๆสนใจเติมเงินเกมมือถือนะครับแบบถูกกว่าเติมเองนะ ก็แนะนำนี่เลยครับ Elastic Shop ครับเป็นร้านให้บริการเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง แค่เพื่อนๆนะครับทักไปที่ Facebook หรือว่า Line @Elastic Shop นะแล้วแจ้งว่าต้องการเติมเกมมือถือเกมไหนนะครับแล้วก็บอกแพ็กนะครับที่คุณต้องการทางร้านเนี่ยจะเข้าไปเติมให้แบบประหยัดเลยนั่นเองนะ ผมเองเนี่ยใช้บริการมากว่า 2 ปีแล้วครับ ใครที่สนใจก็ทักไปได้ที่ Facebook นะครับหรือว่า Line @Elastic Shop ได้เลยครับ เอาล่ะเพื่อเป็นการเท้าความนะครับก็ที่จริงแล้วตัวละครบอสอย่าง Epherius เนี่ยหรือว่าบอสโลกเนี่ยมันมีความสามารถที่เหมือนเดิมทุกรอบเลยนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสกิลนะครับในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องธาตุครับแต่ตรงนี้ก็แทบไม่มีผลอะไรนะครับ ตัวละครโบนัสเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะ ความสามารถของตัวละครที่เป็นตัวละครที่เหมาะสมเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการได้status เพิ่มขึ้นจากตรงนี้นั่นเอง สกิลของบอสครับ recap สั้นๆ A1 จะเล็งตัวละครที่ตีแรงสุดในทีมของเราทำ damage ไป 1 ลูกโป้งไปเลยแรงๆ1ที A2 เป็นเลเซอร์ครับ จะลบ buff เราทั้งหมดแล้วก็แรงมากๆ เป็นเส้นตรงนะ ส่วน A3 จะเป็นสกิลระเบิดครับ จะมาในช่วง phase 4 นะ เป็นสกิลวงกลมนะครับ โดนทั้งทีมเหมือนกัน อันนี้ก็แรงมากเช่นเดียวกัน ส่วน A4 เนี่ยจะไม่ค่อยโดนครับ มันจะโผล่มาใน phase 6 ซึ่งเราสามารถเปิดอมตะหรือว่าเล่นจนจบ หรือตีบอสล้มก่อนที่มันจะออกสกิลสำเร็จได้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องสนใจนะ ส่วน passive ครับเขาจะมีการต้าน CC แล้วก็ในช่วง 50 วิแรกเนี่ยบอสจะตีเบาครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบอสจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เป็นในช่วง phase 3 phase 4นั่นแหละ อันนี้คือสกิลของเขา ทีนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำในส่วนของการแก้ทางนะครับสกิลแล้วก็การเลือกใช้ตัวละครเพิ่มเติมให้ในคลิปนี้นะ ตัวละครเนี่ยที่จะแก้ทางสกิลบอสนะเวลาเราจัดทีมเนี่ยให้เราเลือกจัดตามแบบนี้ก็ได้ A1 เนี่ยคือสกิลเล็งเป้าตัวตีแรงสุดครับ อันนี้ถ้าเกิดเราแบบอยากแก้แบบง่ายๆเลยนะ ตัวละครที่แก้ง่ายเลยเนี่ยคืออิตัสครับ เพราะว่าอิตัสเนี่ยมันจะเป็นการเปิดโล่ช่วยทั้งทีมเรื่อยๆอยู่แล้ว เวลา A1 ลอยมาเนี่ยเราก็ save โดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องโฟกัสอะไรมากมายนะ ทีนี้มาที่ A2 ครับ A2 กับ A3 เนี่ยมันเป็นสกิลที่แรงมากๆ โดย A2 เนี่ยมันจะมาก่อนตั้งแต่แรกเลย แต่ว่า phase แรกอาจจะยังเบาอยู่ แล้วก็ phase 2 phase 3มันจะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ตาม status ของบอสนะ ตัวที่เคาน์เตอร์สกิล A2 ได้เนี่ยจะมี 2 ตัวครับ คือเรโฮกับยูริเซีย เรโฮเนี่ยจะเหมาะสมกับช่วงต้นเกมมากกว่า เพราะว่าตัวเรโฮเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ buff ถึก heal แล้วก็ช่วยเปิดโล่ด้วยนะ ให้กับทีมได้ด้วยครับทำให้เป็นตัวละครที่สามารถเคาน์เตอร์ตัวของสกิล A2 ได้ง่าย รวมถึงสกิล A3 ด้วยครับ สกิล A3 ของบอสเนี่ยก็จะเป็นสกิลวงกลมที่จะมาใน phase 4 ตรงนี้เนี่ยอานุภาพแรงกว่าเลเซอร์อีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เคาน์เตอร์ได้จะมี 2 ตัวเช่นเดียวกันครับ ก็คือเรโฮกับยูริเซีย ในช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดเราเพิ่งมาเล่นเนี่ยนะครับ เอาสักประมาณเลเวลยังไม่ถึง 200 แล้วกัน 3 ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่สามารถเคาน์เตอร์สกิลบอสได้ดี ตัวละครอื่นนอกจากนี้เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความแรงเป็นหลักนะที่จะพูดต่อไป ตัวละครที่เน้นความถึกของทีมเนี่ยจะมีประมาณ 3 ตัวนี้ครับ ก็อันดับแรกเราอาจจะจับใส่ 3 ตัวไปก่อนครับ ก็คืออิตัสนะครับเรโฮแล้วก็ยูริเซียเรโฮกับยูริเซียเนี่ยเราก็จะรอกดมือครับเพื่อเคาน์เตอร์สกิล A2 A3 สลับกันไปเรื่อยๆครับจะใช้ตัวไหนกันสกิลไหนก็ได้นะมันสามารถสลับกันได้เหมือนกันครับทีนี้เดี๋ยวเราเอาเรโฮกับยูริเซียมายืนหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวละครที่ buff แถว 2 กับแถว 3 ให้ทีมด้วย เพราะฉะนั้นเราเน้นตัว damage ไปยืนข้างหลังแทน ทีนี้มาพูดถึงตัวละคร damage ครับ ตัวละคร damage ที่เข้าถึงง่ายที่สุดในตอนนี้ แล้วก็แรงเห็นผลง่ายที่สุดเนี่ยจะมี 2 ตัวนะ ก็คือโจนไอลี่กับในส่วนของราเชลครับตัวของโจนไอลี่เนี่ยจะเป็นตัวที่มาก่อนเรเชลเนาะเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยจะปั้นมาค่อนข้างไกลแล้ว ให้ยืนที่แถวกลางนะฮะจะยืนตรงไหนก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับส่วนของผมเนี่ยผมเสริมพลังไว้ที่ช่องนี้ไว้ผมเลยเอามายืนตรงนี้นะ แล้วก็อีกตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถ้าว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยราเชลเนี่ยจะได้ buff ต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะเยอะกว่าในส่วนของไอรี่ด้วยซ้ำครับ ทั้งเป้าเดี่ยวเอย buff สีแดงเอย buff เลือดไหลเอยอะไรต่างๆเนี่ยตัวเรเชลจะได้ buff ค่อนข้างเยอะครับ ผมเสริมพลังไว้ช่องนี้นะ ผมเลยวางไว้ช่องนี้นะครับ ก็จะเป็น damage หลักเนี่ย2ตัว ต่อมาครับจะเป็นตัวละคร damage เสริมที่อาจจะก้ำกึ่งนิดนึงนะ ก็คือตัวละครของคลอเดียครับ คลอเดียเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจจะปั้นกันยังไม่สูงมากนะdamage สุทธิของคลอเดียเนี่ยอาจจะยังสู้ไอรี่กับโจนไม่ได้นะในการตีบอสนะครับแต่ก็ถือว่าตีแรงกว่าพวกตัวละครเก่าๆอย่างพวกอีโนหรือว่าเฟอร์เรลอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะครับเราจะใช้คลอเดียเนี่ยในตัว sup damage บวกกับมี damage ในตัวเองด้วยนิดนึงอยู่แล้วนะเราจะเอามายืนตรงกลางครับเพราะว่าตัวคลอเดียเนี่ยเขามีความสามารถในการ buff ทีมนะครับให้กับเพื่อนๆข้างๆได้ ถ้าเราใช้เป็นบลอสซัมนั่นเอง ตัวบลอสซัมเนี่ยจะมีความสามารถหลายอย่างนะ ก็คือเพิ่ม damage วงกว้าง อันนี้ไอรี่ได้เนาะเพราะเรเชลไม่ได้ เพิ่ม crit damage ได้ทั้งไอรี่ได้ทั้งเรเชลนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังงานได้นะครับ เวลาเลือดลดนั่นเอง เวลาบอสสับ skill หมู่มาโดนสเก็ต damage อะไรอย่างเงี้ย เกรดก็จะขึ้นเร็วขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ตัวละครต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ช่วยซับ damage ทีมนะครับผมจะแนะนำตัวละครที่เล่นง่ายก่อนนะ ก็จะมี 3 ตัวครับก็คือเอราดิก้านะครับธนูแสงเอราดิก้าเนี่ยเป็นตัวละครที่มายืนแจก buff crit ให้เพื่อนในทีม 1 คนครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนในทีม 1 คนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่พลังโจมตีสูงสุดในทีมเนี่ยจะได้รับ buff ของเอราดิก้าไป ก็ผมแนะนำเป็นไอรี่แล้วกันนะ เพราะว่าตัวของเรเชลเนี่ยเขามีค่า crit ในตัวเองอยู่ระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเราเสริมค่า crit ให้ไอรี่เนี่ยมันจะได้ช่วย crit ได้ แล้วมันเล่นแผน crit ด้วย buff crit เข้าไปจะได้ใช้ crit damage ของครอเดียเนี่ยที่แจกให้เพื่อนๆเนี่ยได้คุ้มๆนั่นเองนะ แล้วเดี๋ยวมีตัวละครที่แจก buff crit damage เพิ่มอีกนะที่จะพูดต่อไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ผมเชื่อว่าทำพลังโจมตีไอรี่สูงสุดน่าจะเหมาะสมที่สุดนะ ส่วนตัวละครอื่นเนี่ยอาจจะต้องหาอุปกรณ์ crit หรือว่าชิป crit นะครับเพิ่มเติมแยกไปต่างหากก็จะยากขึ้น อันนี้ยิ่งคุณมีของเยอะมันก็ยิ่งได้แต้มเยอะตำแหน่งยืนผมยืนตรงนี้แล้วกันเพราะผมเสริมพลังช่องนี้ไว้นะครับตัว skill ของเอราดิก้าเราจะใช้เป็นบลอสซัมนะครับเพื่อช่วยลด damage ของบอสนะจะได้ยืนได้ดีขึ้น ส่วนอีก2ตัวละครครับเป็นตัวละครที่ช่วย boost damage บอสโลกได้เยอะแล้วก็เป็นตัวละครยิงไกล จะมีโอกาสรอดสูงกว่าตัวละครที่ผมจะพูดหลังจากนี้นะ ก็คือในส่วนของเฟอร์เรลแล้วก็อิโนะครับตัวเฟอร์เรลเนี่ยนะครับมันจะมี skill ที่ buff ให้กับเพื่อนในทีม 1 คนนะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในบอสโลกเนี่ยมันจะ buff ให้ 2 คนแทน ไอ้ buff ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการ buff skill A1 A2 ด้วยทำให้ skill A1 กับ A2 เนี่ยมันแรงขึ้นใช่ไหมครับ โดยตัวละครที่รับผลประโยชน์เต็มๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของราเชลนะ เพราะว่าราเชลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เขาเน้น skill A1 A2 เนี่ยมี damage ด้วย แล้วก็ไม้ตายก็แรงด้วยคือแรงไปหมดนะ แต่ว่าไอรี่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้น damage จากไม้ตาย มันก็อาจจะใช้ skill ของเฟอร์เรลได้ไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่เฟอร์เรลแจก 2 ตัวครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ไอรี่กับเรเชลเป็น damage หลักของทีม แล้วก็ให้เฟอร์เรลเนี่ย buff ไปนะ ส่วน damage ของเฟอร์เรลเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ เขาเป็นแค่ตัวยิงเสริมๆเฉยๆนะ มันเป็นตัวละคร gen แรกๆนะครับ มันก็เลยจะเบาๆหน่อย อีกตัวละครตัวหนึ่งนะก็คือตัวละครอย่างอิโนะครับ ตัวอิโนะเนี่ยจะเป็นตัวที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวละครที่ลดเกราะโหดนะ ถ้าเราใช้บลอสซัมเนี่ยมันลดเกราะ 80% นะครับ 40คูณ2นาน 8 วิอยู่ค่อนข้างนานนะ ถ้าเราเก็บเกรดเร็วเนี่ยมันก็วนได้เกือบตลอดเลยนั่นเองนะ อันนี้จึงเป็นอันที่ดีมากๆครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีในส่วนของการลด damage เป้าเดี่ยวนะครับให้บอสเนี่ยโดนแรงขึ้น ตรงนี้ก็ไปเสริมเรเชลอีกแล้วนะทำให้เรเชลเนี่ยมันแรงขึ้นไปอีกเพราะว่าเรเชลเป็นตัวละครตีเป้าเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของการลดค่า cooldown ต่างๆให้กับทีมเพิ่มเติมด้วยครับ ก็จะเป็นทีมหน้าตานี้จะเป็นทีม starter ที่ผมแนะนำนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยผมมีตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะแนะนำนะครับก็คือในส่วนของชาเล่ ชาเล่เนี่ยจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเยอะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เป็นชาเล่ก่อนนะ เพราะว่าตัวละครมันยังไม่ค่อยครบเนาะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีตัวมาเยอะขึ้นแล้ว ชาเล่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเสริมได้ครับ เขามี heal มีเพิ่มโจม มีลดเกราะ แล้วก็มีเพิ่มพลังงานนะครับต่างๆ มากมายช่วยทีมเนี่ยเล่นได้ลื่นขึ้นนั่นเอง ก็จะเป็นประมาณ9บวก1ตัวที่ผมแนะนำในช่วงเริ่มต้นนะ แล้วถ้าเกิดเราถึกขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นผมเริ่มเลเวล220 แล้ว ผมอาจจะเริ่มถอดตัวละครอะไรบางอย่างออก ไม่ใส่ตัวละคร buff ถึก 3 ตัวเต็ม stream แบบนี้ก็ได้ ผมอาจจะเริ่มถอดนะครับ เช่นตัวละครตัวแรกอย่างเบอร์เรนเซียครับ เบอร์เรนเซียเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการแจกลด cooldown ให้ทีมนะครับ ซึ่งเขาจะแจกให้กับแถวกลางแล้วก็แถวหลัง นั่นหมายความว่าเรามี 6 ตัวละครยืนอยู่ในแถวกลางกับแถวหลังนะ บอสโลกเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ 9 ตัวละครครับ เพราะตัวละครที่ buff 2 แถวได้อย่างเงี้ยมันจะใช้งานคุ้ม ในขณะที่ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช้งานไม่คุ้มเพราะว่าอาจจะ buff ได้เต็มที่ก็ 2 ตัว 3 ตัวไม่เกินอะนะ แล้วการใส่ไปเนี่ยมันก็ทำให้ทีมยืนยากขึ้นด้วยใช่ไหม แต่บอสโลกเนี่ยมีสล็อตเหลือครับ ถ้าเรายืนได้เราอาจจะถอดอิตัสหรือเรโฮหรือยูเซียออกตัวใดตัวหนึ่งแล้วใส่เบเรนเซียเข้าไปลด cooldown ให้ทีม ทีมจะอัด damage แล้วก็วน skill ต่างๆเนี่ยได้รัวมากขึ้นครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันมีในส่วนของการเปิด buff นะอ่ะอันนี้ buff cri damage ให้กับเพื่อนอีก 6 คนด้วย ถ้าเพื่อน 6 คนนั้นนะมีค่า cri เยอะนะทุกคน มันก็จะยิ่งแรงนะ อันนี้อยู่ที่ ID เลย ถ้าเกิด ID เราเนี่ยมีของเยอะของแน่น ใส่ cri ตึงๆ หลายๆ ตัวเนี่ย มันแรงขึ้นเยอะมากๆ ถ้าใครมีของ cri น้อยก็อาจจะแรงน้อย มีของ cri เยอะก็แรงเยอะนะ อันนี้อยู่ที่ ID เลย ไม้ตายก็ช่วยลด cooldown ให้กับตัวละครด้วยครับจึงเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่เอามาเร่ง damage ได้ค่อนข้างดีนะ อย่างกรณีของทีมผมเนี่ยผมอาจจะเลือกถอดอิตัสออกนะครับ แล้วก็ใส่เบเรนเซียเข้าไป ถ้าไม่ต้องการโล่ของอิตัสแล้วเป็นต้น และอีก 2 ตัวละครครับ ตัวละครตัวแรกเนี่ยเราเคยใช้ไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของเบเรเบต้า เบเรเบต้าเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะ เพราะว่าสามารถแจก cri ให้กับเพื่อน 1 คนได้ อันนี้ก็เอาไปเสริมให้ไอรี่ได้นะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของการเก็บ stack ต่างๆ เพื่อแจก buff ต่างๆให้ทีมครับว่าจะเป็นการ heal การเพิ่ม damage การเพิ่ม cri damage อะไรแบบนี้เป็นต้นนะจิปาถะมากมาย โดยรวมแล้วก็คือจะมาช่วยเสริมเรื่องของการเล่น critical ให้กับทีมนั่นเองครับ ตัวไม้ตายของเบเรเบต้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม cri damage หรือลดต้านทาน damage ได้ อย่างกรณีที่เราถอดตัวของอิตัสออกเนี่ยมันจะขาดเรื่องของการลดต้านทาน damage ออกไป เราอาจจะใช้เป็นบลอสซัมเพื่อมากลบจุดนี้ก็ได้นะ ถ้าเราเล่นอิตัสอยู่เราก็อาจจะเล่นเป็นอเวก็ได้ อันนี้อาจจะลองเปลี่ยนดูนะ คือตำแหน่งของอิโนเอยของเฟอร์เรลเอยเนี่ย หรือของตัว buff ถึกของเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนออกเป็นตัวละครอะไรก็ได้ แล้วแต่ ID ของเพื่อนๆนะ ผมลอง 2-3 ตัวแล้วก็คือ damage เวียงๆยังอ้างอิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ผมลองไปเทียบกับของคนอื่นเนี่ย มันก็แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราปั้นตัวละครมาไม่เท่ากันด้วยแหละ สมมุติว่าเราถอดออกได้ตัวหนึ่งแล้วกันนะเราอาจจะวางไปก่อนนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ไหว แต่มันมีวิธีอยู่ ทีนี้อีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นตัวละครที่นอกกระแสหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นใครหยิบมาเล่นนะก็คือในส่วนของคริมสันคริมสันเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill ดีครับแต่ว่าในการเล่นทั่วไปเนี่ยอาจจะโดนตัวละครพวก support เนี่ยบดบังพอสมควรเนาะในกรณีของการเอามาเล่นในบอสโลกเนี่ยคริมสันมีความสามารถหลายอย่างนะที่โอเคเลยอย่างแรกเนี่ยใน plugin ของคริมสันเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเพื่อนๆของเราเนี่ยที่อยู่ในแถวกลางกับแถวหลังเอาอีกแล้วนะ6ตัวอีกแล้วนะต่อศัตรูที่ติดเลือดไหลศัตรูมีตัวเดียวก็ 18% นั่นแหละเท่ากับว่าตัวนี้เป็นตัวละคร buff พลังโจมตีให้ทีมได้นะ6ตัวเลยด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะคุณแล้วก็ถ้าคุณเป็นแกนวิเคราะห์นะครับสีแดงเวลาไปโจมตีใส่ตัวละครที่ติดเลือดไหลอยู่เนี่ยก็คือบอสเนี่ย damage แรงขึ้น 35% ครับนั่นหมายความว่าอะไรครับเรเชลอีกแล้ว ตัว buff เรเชลมันเยอะจริงๆนะเนี่ยพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเลือกใช้ตัวนี้เนี่ยแล้วในทีมของเราเนี่ยมีตัวละครอย่างเรเชลที่เป็นตัว damage หลักมันก็จะช่วย boost damage ให้อีกค่อนข้างเยอะครับแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่เรเชลเนี่ยก็ยังได้พลังโจมตีอยู่ดีนะส่วนเลือดไหลเนี่ยนะครับตัวของคริมสันเนี่ยก็จะสามารถแปะได้เองนะอันนี้ไม่ต้องกังวลครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่จะสามารถหยิบเข้าทีมได้แต่ว่าผมลองดูบ้างและผมยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในส่วนของคริมสันนะทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของการเล่นทีมยากเนี่ยมันจะมีเรื่องของการกดรีอยู่ครับเพื่อนๆคือผมจะบอกว่าตอนเนี้ยผมกดข้ามนะครับกด skip อ่ะมันทำแต้มได้ดีกว่าการเล่นมือจริงๆเว้ยเพราะว่าการเล่นมือจริงๆเนี่ยเราต้องเล่นแบบทีมปกติครับที่ต้องยืนให้ไหวอะนะซึ่งผมก็ต้องกลับมาเล่นเป็นในส่วนของยูริเซียกับเรโฮนะครับเป็นอย่างน้อยนะเพื่อที่จะเปิด buff ถึก2 skill ในการ counter skill ของ A2 A3 ของบอสนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูรอบนึงดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปสู่ way skip นะผมขอปรับจูนเพิ่มเติมนะเป็นในส่วนของการ เปิดโอเค Blossom แล้วก็ Awake นะโอเคเราลองเล่นเป็นเบอร์เรนเซียดูนะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า gameplay เนี่ยจะยังเหมือนเดิมหมดนะครับตั้งแต่ในช่วง 3-4 รอบที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะรู้สึกว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมจะไม่ได้ทำคลิปอัปเดตให้นะโดยในรอบนี้เนี่ยก็จะยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับเราก็ phase 1เนี่ยอาจจะปล่อยข้ามไปก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวพอเข้า phase 2 phase 3เนี่ยเราจะมากัก skill เรโฮกับยูริเซียเพื่อ counter skill ของบอสนะที่เป็น skill 2อันนี้เลเซอร์กับระเบิดกลมๆเนี่ยนะ ผมปิดไปเลยแล้วกันยูริเซียปล่อย auto ไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยว phase 3 phase 4เราค่อยมากักครับ ตรงไหนดีนี่แล้วกัน skill 0มาครับก็บอสเนี่ยมันจะก้มหัวนะมันจะพงกหัวครับแล้วมันจะเงยขึ้นมาในปากจะมีแสงสีฟ้าอ่ะก้มแล้วแล้วก็เงยขึ้นมาครับมันจะปล่อยเป็นเลเซอร์ออกมาอันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะถ้าใครเนี่ยดูไม่ทันเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปดูคลิปเวอร์ชันเก่าของผมได้อันนั้นจะอธิบายได้ละเอียดขึ้นนะแล้วก็มีรูปประกอบมากขึ้น ส่วน phase 2ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เดี๋ยวเราลอง skill เรโฮกันให้นะเดี๋ยวผมลด speed ลงเป็นคูณ2แล้วกันเผื่อเพื่อนๆไม่เคยเข้ามาดูนะมาดูครั้งแรก ลอง skill ตรงนี้จนถึง5วิ4วิ3วิให้มันเหลือ0ก่อนนะแล้วเราค่อยไปดูหัวบอสครับ 2 1 0 แล้วแล้วก็ให้ดูหัวบอสไว้นะ มือก็รอที่เรโฮ
みんなに
ถ้ามันก้มแล้วก็เงยเมื่อไหร่ ปึ๊บเราก็สามารถกดสกิลอมตะรอล่วงหน้าได้
これは
ตัวบอสเนี่ย ถ้าเราสังเกตอีกทีนึงเนี่ย ตรงหัวบอสมันจะมีแสงสีฟ้าอยู่ที่ปากด้วยนะครับ ตอนนี้เข้า phase 3แล้ว เดี๋ยวผมจะกักสกิลยูริเซียเอาไว้เพื่อรอ phase 4เลยนะ
動きを止めます。
Buff ไป ปึ๊บ อันนี้ผมไม่ต้องกังวลเรื่องสกิล A1 แล้ว เพราะว่า ID ผมเนี่ยมันถึกขึ้นมาระดับหนึ่งจนสามารถยืนรับสกิล A1 ของบอสได้แล้วนะทุกคน ผมก็เลยสามารถสลับตำแหน่งอื่นเพิ่มเข้ามาใส่เบเรนเซีย หรือว่าไปใส่ตัวละครแปลกๆเพิ่มเติมได้
まで飛んでいきなさい。
ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะยังเล่นเป็นอิตัสอยู่เหมือนเดิมก็ได้นะ แล้วอาจจะไปถอดพวกเฟอร์เรลหรือว่าอิโนะแล้วก็ลองแท้เนี่ยตายนะครับไอรี่นะ
耐久性
บอสสกิลมาแล้ว
これは
ก้มเงยขึ้นมา เปิดอมตะ
安心して
ปื๊ดนะครับกันเลเซอร์ได้
やり直
โอเค
聖域に
เห็นว่าผมเลเวล220 แล้วก็ยังมีตายอยู่นะทุกคน อันนี้สกิล A3 บอสครับเป็นวงกลมครับ ก็ใช้ยูริเซียนะในการ buff ถึกให้ทีมครับ แล้วก็จะสามารถรับ damage ตรงจุดนี้ได้ ส่วน phase 5 ก็จะเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวบอสมันจะวนสกิลมาอีกรอบ 2 รอบอะนะ แล้วก็แค่รอการสกิลเลเซอร์กับสกิลวงกลมเมื่อกี้
耐久性には
ที่เหลือก็ปล่อยดัน damage ไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่ของเพื่อนๆแล้วว่าจะมีของเยอะแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆมีของเยอะเนี่ย ก็สามารถทำแต้มได้เยอะอะนะ ของผมเนี่ย ก็จะได้แต้มประมาณนี้นะสำหรับทีมที่เป็นทีมเดิมๆอะไม่ได้ปรับอะไรมากมาย
今さら気づいて
ตอนนี้ในเซิร์ฟผมก็ตีประมาณหลัก 200 ล้านนะครับ ถ้าเกิดเราตีเกินสัก 200 ล้านได้เนี่ย ก็สามารถคว้าที่ 1 ได้อยู่
悪成功
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปสคริปต์อีกทีมหนึ่งนะ อันนี้สกิลมา เราจะทำแต้มได้ขึ้นเป็นหลัก 300 ล้านขึ้นไปเลยครับสำหรับ based on ID ผมอะนะ จะกระโดดขึ้นประมาณ 100 ล้านเลยนะครับ
楽し
Buff ถึกขึ้นมา แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวพอเข้า phase 6 บอสก็จะปล่อยสกิล A4 ออกมา ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ตอนที่ผมเล่นเป็นเบเรนเซียเนี่ยยืนได้นะ
聖域に
ยืนได้ ถ้าเล่นเป็นเลโฮกับยูริเซียแค่
成功
2 ตัวเนี่ย buff ทีมได้ถึกคอ เหมือนจะเล่นจนจบได้ครับ มีไอรี่ล้มนิดหน่อย แต่ว่าก็เขามี save ชีวิตของเขาอยู่อะนะ ก็เลยยังไหวอยู่ สกิลเลเซอร์0วินะครับ ก็รอดูแอนิเมชันบอสนะ
みんなに何を
มองที่หัวมันไว้ครับผม ก้มละก้มละ รอมันเงยขึ้นมาแล้วค่อยกดก็ได้นะครับ ถ้ากดเร็วเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดก่อน แล้วก็เดี๋ยววงกลมต่อมานะ มันจะออก A2 ก่อนแล้วค่อย A3 นะ โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ
楽し
หลังๆมาผมเห็นจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ น่าจะใช่ ส่วนเข้า phase 6ครับ เดี๋ยวมันจะมีสกิลใหม่ แต่ว่าสกิลใหม่ของมันนะช้ามาก แทบไม่ต้องกังวลเลย มันจะเป็น skill ชาร์จพลังแบบนี้นะครับไล่นานมากๆฮะ เรารอ skill วนมาอีกรอบหนึ่งก็เปิดอมตะทันอยู่แล้วล่ะ
書き上がった。
หรือไม่บางครั้งก็บอสจะล้มไปก่อนนะ เนี่ยบอสมันล้มไปแล้ว
迅速情報
แล้วก็ปล่อย auto ได้เลยครับที่เหลืออีก12 วิจบ
広範囲ダメージコントロール最大出力に
ก็ได้มาประมาณ200กว่าล้านนะครับในการเล่นทีมนี้นะประมาณ200ล้านแหละพอดีพอดี
どうぞ。
ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปเล่นสาย skip นะผมนะ
彼方まで飛んでいきなさい。
ซึ่งสาย skip เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่เริ่มแบบ
みんなに LINE したい。
อยู่ก้ำกึ่งกึ่งอ่ะทุกคน
耐久性には
อารมณ์แบบเกือบจะยืนได้ บางเกมยืนได้ บางเกมยืนไม่ได้นะ อย่าง ID ผมเนี่ย มันเริ่มพอจะถอดออกอะไรบ้างได้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะถอดตัวละครออกครับ แล้วก็เราจะ auto หรือว่า skip เลยนั่นเองนะ มันต้องใช้เวลาในการ skip พอสมควรนะ อันนี้อยู่ที่ความขยันของเพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยขยัน skip มากน้อยแค่ไหน โดยผมจะลองถอดยูริเซียออกเพิ่มเติมตัวหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวละครตำแหน่งเสริมนะครับ อย่างพวกเบเรเบต้าหรือว่าคิมสันเนี่ยเข้ามาเสริมนะ ผมลองเป็นเบเรเบต้าแล้วกัน ผมแปะเบเรเบต้าเข้ามาครับ
私の役割にふさわしい配置ではなさそうです。
แต่ถ้าเกิดผมเข้าไปเล่นเนี่ย ผมยืนไม่ได้แน่นอน เพราะว่าผมไม่มีตัวละครล็อก skill A2 A3 2 ตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะครับ เราจะเบเรเบต้าเนี่ยผมเอาเป็นในส่วนของบลอสซัมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีเบเรนเซียแจก crit damage แล้วก็เราไม่มีอิตาโรตันทัน damage นะ เราใช้เป็น โอ้ยผิด เป็นบลอสซัมแทนแล้วกัน ตรงนี้ แล้วกดโจมตีครับ แล้วเรากด skip ครับ เรา skip ไปเลยนะ ทีนี้จะเห็นว่าอันเนี้ยเราเล่นไม่จบครับเห็นไหมมันจะขึ้นเวลาแค่
台本が起きたことは現実でも起こり得る。
1.30 นาทีนะครับ ซึ่งเราทำได้แค่ 77 ล้านนะ
冗談でくれぐれも
เดี๋ยวผมจะ skip จนกว่าจะจบ 3 นาทีให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับที่จบ 3 นาทีแล้วก็ได้แต้มเยอะขึ้นนะ
あと一歩かしら。
แต่ว่ายังได้เยอะขึ้นไม่เยอะนะครับ อาจจะมีคนตายระหว่างทางนะ ก็จะเพิ่มมาประมาณ 30-40 ล้านครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเล่นเองเนี่ย มันจะไม่มีทางผ่านแน่ๆอันนี้ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะที่ได้แต้มเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งฮะ
真理のにしては金にかければ。
แต่เป็นทีมเดิม ซึ่งก็รีไปหลายรอบมากๆนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะรีขึ้นไปให้มันได้ 300 เท่าเดิมนะ
こんなに一生懸命に動いたのは
รอบนี้ก็ขึ้นมาเป็น 265 ล้านนะทุกคนนะก็ค่อยๆกระดิบกระดิบกระดิบขึ้นมาเนาะ
士官学校以来初めてです。
ก็เอาเป็นว่าผมให้ตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่เริ่มจะยืนไหวบ้าง แต่ยังเล่นมือเนี่ยยากอยู่ มีโอกาสที่จะสามารถรอดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะรีหารอบที่มันเล่นจบ 3 นาที แล้วก็เรายืนรอดทุกตัวนะ ซึ่งผมเนี่ยรีได้สูงสุดเนี่ยคือตอนนี้เนี่ย300 กว่าล้านนะเนาะ แต่ผมพยายามจะรีให้มันได้ประมาณเนี้ยเหมือนเดิมเนี่ยยังทำไม่ได้นะทุกคนก็ลองสู้ๆดูนะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางการแนะนำเรื่องของการจัดทีมนะครับ ให้ได้การสำหรับผู้เล่นตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงผู้เล่นที่ ID สูงกว่าผมนะ ก็ลองไปปรับใช้ตัวละครทางเลือกที่ผมได้กล่าวไปดูนะ ในคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆครับเหลือเวลาอีกไม่มาก อย่าลืมไปตีบอลโลกกันนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า